สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วางแผนเทรดประจำวันที่ 22 นะครับ ก็ Euro USD เป็นอย่างไรบ้าง Euro USD ใน Time Frame Day ครับผม ภาพใหญ่เป็นขาขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่าเนี่ย สวิงเล็กครับพี่ๆสวิงเล็กเกิดอะไรขึ้นสวิงเล็กเนี่ยทำ high ต่ำ low ต่ำมาแบบนี้ ดังนั้นครับผมเนี่ยมันเป็นเทรนแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ครับผมเนี่ย พอเป็นแบบนี้มันเบรกลงใช่ไหมเด้งขึ้นแล้ว test แบบนี้ครับผม ถ้าเล็กๆเนี่ยกลับตัวเราจะยังคงเล่นหน้า sell นะครับ มาดู 4 ชั่วโมง เห็นไหมผมว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นฟอร์มชัดเจนนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นฟอร์มชัดเจนนะครับว่า มัน high ต่ำ low ต่ำแบบชัดเจนนะครับ แล้วก็อยู่ใต้ EMA 200 ด้วยดังนั้นครับผม ภาพรวมหน้าปัจจุบันเนี่ยเด้งขึ้นมา test EMA 200 แล้วก็เกิดแท่งกลับตัวก็คือหมายว่ามันมีการปฏิเสธราคาเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย 4 ชั่วโมงตอนนี้ครับผมเล่นหน้า sell แล้วก็ ในส่วนของ 1 ชั่วโมงเนี่ยยังอยู่ใต้ EMA 200 เราจะยังคงเล่นหน้า sell จะเล่นหน้า buy เมื่อไหร่จะเล่นหน้า buy ก็ต่อเมื่อดีดขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ test แบบนี้เราจะยังคงเล่นหน้า buy แต่ภาพรวมปัจจุบันนะครับผมหากเบรกตรงนี้มาได้ครับผมเราจะเล่นหน้า sell นะครับเพราะว่าตามระบบตอนนี้มันสั่งให้ sell นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของทองคำเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของทองคำนะครับก็มาที่ time frame day ก่อนนะครับ time frame day นะครับแน่นอนว่าทองคำเนี่ยภาพใหญ่มากๆ มันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าภาพเล็กก็ยังเป็นเหมือน Euro USD ก็คือทำ high ต่ำ low ต่ำตรงนี้ลงมานะครับดังนั้นเนี่ยหากเด้งขึ้นมานะครับแล้วก็มีสัญญาณกลับตัวตัวนี้เราจะทำการ sell นะครับ ส่วนกรณีที่มันลงมาหน้า buy เนี่ย buy ใน time frame day จะ buy แถวๆโซนนี้นะครับ ส่วน 4 ชั่วโมงเป็นอย่างไร แน่นอนว่าเมื่อ time frame day เป็น high ต่ำ low ต่ำ4ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องเป็น high ต่ำ low ต่ำแบบนี้อยู่แล้วนะครับ จุดที่ 4 ชั่วโมงจะเปลี่ยนทางไปเป็นหน้า buy ก็ต่อเมื่อมันเบรกขึ้นได้ เราจะเปลี่ยนไปเป็นหน้า buy นั่นเองครับผม แต่ว่าตอนนี้พอมันเด้งขึ้น ปึ้งลงมาแล้วก็ โดนทุบลงแบบนี้เนี่ยเราจะยังคงเล่นหน้า sell ใน time frame 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเนี่ยก็อยู่ใต้ EMA 200ครับผมก็คือสามารถอ่ะขึ้นไป test EMA 200 1 รอบนะครับ พร้อมกับ RSI Overbought แล้วก็โดนทุบกลับลงมา เด้งขึ้นไป test รอบ 2 ก็โดนทุบอีกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเบรกตรงนี้มา เราจะยังคงเล่นหน้า sell เพราะว่า ตามโครงสร้างของราคามันสั่งให้เรา sell นะครับ ดู time frame 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงบอกว่า sell ก็คือ sell นะครับตรงนี้นะครับก็คือเบรกปุ้งแล้วก็ย่อ test เราจะทำการ sell ดังนั้น Euro USD แล้วก็ทองคำในวันนี้เล่นหน้า sell ครับผม